โอ้ย พี่น้องค่ะ คำว่าคนคนนี่เนาะ ก็จะแม่น ไปค่อยจอบค่อยส่องค่อยจับ จับผิดซะไป เอิ้นว่าจับผิดค่ะพี่น้อง ค่ะมันคือบ่อยู่ในแบบ อีหยังที่มันอยู่กับความจริงไหมคะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับความจริงเนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นอย่างยายสิคือจังเปิดหัวมาแบบนี้ที่ค่ะพี่น้องคะ ค่ะ กะมี ป้าข้างบ้านนี่คือเก่าค่ะพี่น้อง ออกมา บอกว่า ทำไม อ่าช่วงนี้ ซอแอนบอสบอย ซอแอนน่ะบ่ค่อยสนใจ บอสบอยเลย อ่ะไลฟ์สดกะบ่ค่อยเห็น ออกมาไลฟ์สดนำกัน พานะพี่น้อง ซ้ำนี่หมู่เจ้าก็เอามาเป็นเรื่องเป็นเล่าวโอ้ยพี่น้องคะ ค่ะชีวิตคน คนที่อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาแล้วไหมคะพี่น้อง สิให้เพิ่นมีโมเมนต์หวานๆออกมาตลอด มันเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง แล้ว ย้อนคิดเบิ่งชีวิตชีวิตจริงเจ้าของเด้อค่ะชีวิตจริงโตเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง เอา มันสิมาหวานมานี่ออกสื่อได้ตลอด มันบ่แม่นค่ะพี่น้อง ชีวิตมันต้องเดินหน้าไหมค่ะพี่น้องคะ ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าต้องก้าวไปข้างหน้าค่ะ อ่าอย่างบอสบอยกับซอแอนแล้ว ถ้าพูดถึงนะคะ งานเพิ่นล้นมือค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นอ่างานหลายสิ่งอย่างค่ะบ่ว่าแต่งานวงกะสร้าง หรือธุรกิจส่วนตัวที่เพิ่นได้วางรากฐานไว้แล้ว เพิ่นก็ต้องได้ดูแลค่ะพี่น้อง แล้วก็ งานทางครอบครัวค่ะบ่ว่าสิเป็น อ่าครอบครัวแม่ครอบครัวย่าครอบครัวปู่ครอบครัวใดก็สร้างค่ะพี่น้อง แล้วก็สิอยากให้เพิ่นออกมา มีโมเมนต์หวานๆให้พี่ให้น้อง ได้เห็นตลอดน่ะ มันก็บ่แม่นแล้วล่ะค่ะพี่น้องมันเป็นการละครไปแล้วนะมันบ่แม่นชีวิตจริงค่ะพี่น้องค่ะ พูดถึงชีวิตจริง คนเฮาน่ะค่ะพี่น้อง มันก็มีอยู่ค่ะพี่น้องยามช่วงที่เฮาอ่า หวาน แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ออกมาให้ ให้หมู่เจ้าเห็นตลอดค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าใจความเป็นจริงแน่ก็ให้เข้าใจเพิ่นแน่ว่า เพิ่นก็ต้องมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ที่ต้องคิด ว่า เออ งานตรงใดมันค้างมันคาแน่ อันใดขาดเหลือแน่ อันนี้คือชีวิตคนเฮาประจำวันเด้อค่ะ ศิลปินก็บ่ต่างกับโตเฮาดอกค่ะพี่น้อง ค่ะเพิ่นก็ต้องมีภาระหน้าที่ แต่ละคนนี่ มันก็ต้องมีค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็อย่าสไปคอยแต่สิไปจับ อ่ามุมผิดเออเดี๋ยวเขาเจ้าบ่คือเก่าแล้วเขาเจ้าบ่ฮักกันคือเก่าแล้วบ่หวานคือเก่าแล้ว มันก็จริงอยู่ค่ะมันบ่หวานคือเก่าไปได้ดอกค่ะพี่น้องตั้งแต่เฮาเป็นสาวเป็นบ่าวจีบกันเฮาก็หวานก่อนซุมื้อนี้อยู่ค่ะซุมื้อนอนหันข้างให้กันพุ่นล่ะค่ะบ่ต้องอีหยังมากมายถ้าเฮายืนยืนอยู่กับความอยู่กับปัจจุบันไหมค่ะพี่น้องแม่นบ่ล่ะค่ะเฮาต้องยอมเฮาต้องย้อนเบิ่งโตเฮานำค่ะพี่น้องศิลปินก็คือ สามัญชนคนธรรมดาทั่วไปค่ะพี่น้องโมเมนต์หวานๆมันก็มีอยู่มันก็สิบ่ได้ออกมาถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเห็น ทุกวินาทีออกมาต้องเห็นดมกันหอมกัน อันนั้นมันบ่แม่นชีวิต ที่แบบ บ่แม่นว่าบ่แม่นชีวิตจริงเด้อค่ะชีวิตจริงมันก็ต้องมีอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นปัจจุบันแหมค่ะปัจจุบันก็คือเอ้าสมมุติว่าบอสบอยจังซี่เนาะอ่า อ่าซอยแอนมานำกันอยู่ในรถนำกันซึ่งบางเทื่อจากว่างเว้นจากภาระหน้าที่การแสดงแล้วเพิ่นก็สินอนอ่านอนอยู่หรือว่าเฮ็ดอีหยังอยู่กับทางซึ่งเป็นภาพที่บ่เรียบร้อยจังซี่แหมค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่อยากอ่าออกมาให้พี่น้องเห็นในภาพที่บ่สวยงามตรงนั้น เห็นสภาพนั้นหมู่เจ้าก็เว้าอีกคันหมู่เจ้าอยากเว้าน่ะแม่นบ่ล่ะเอาหัวกระเซาะกระเซิงหัวฟูหัวฟูมาเออเพิ่นก็บ่อยากให้ เพิ่นก็ต้องดูแลแฟนเพิ่นภรรยาเพิ่นว่าภาพที่สิออกมาสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องนั้นมันเหมาะสมบ่ ค่ะพี่น้องนั่นก็ถือว่าเพิ่นดูแล ดูแลกันเป็นอย่างดียายสิทธิ์ว่า ค่ะ แล้ว เห็นเพิ่นออกมาไลฟ์สดค่ะเทิงสองคนเทิงบอสบอยเทิงซอแอนเห็นบ่ค่ะเหตุผลของเพิ่นคำเว้าคำจาของเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะพี่น้องเพิ่นเป็นผู้นำองค์กร อ่าของหมอลำใจเกินร้อยของอรดีแบนด์เพิ่นเป็นผู้นำที่แบบสามารถควบคุมดูแลทีมงานของเพิ่นสองร้อย สามร้อยชีวิตนี่ ได้นะคะพี่น้อง ค่ะถ้าพูดถึงคนที่เข้าใจ เข้าใจการใช้ชีวิตของมนุษย์ธรรมดานี่แหละค่ะ มนุษย์เฮาเบิ่งเลยค่ะพี่น้องว่าเฮากับกับศิลปินบ่แตกต่างกัน บ่แตกต่างกันชีวิตประจำวันค่ะมีสุขมีทุกข์มีหวานมีสมมีขมนำกันคือกันทั้งหมดนะคะพี่น้องค่ะแล้ว ยายสิทธิ์ว่าอย่าสะไป อ่า จับผิดเพิ่นเอิ้นว่าจับผิดค่ะซ้ำเถาะซ้ำนี่หนึ่งนะคะถ้าเฮาชื่นชอบหรือว่าเฮาเข้าไปส่องเพิ่นนะคะ สมมุติเข้าไปส่องเพิ่นเฮาก็ส่อง สมสำหรับยายสิทธิ์ส่องไผก็ตามยายสิทธิ์ชื่นชอบยายสิทธิ์จังเข้าไปส่องส่องเบิ่งแล้วเห็นแล้วมีความสุขยายสิทธิ์จังส่องค่ะ ค่ะสมมุติว่ายายสิทธิ์เข้าไปส่อง ผู้ที่บ่มักนั่นยายสิทธิ์เลื่อนไปเลยค่ะบ่สนใจดอกค่ะเพราะว่ายายสิทธิ์บ่มัก นั่นค่ะมันจังแม่นว่าอ่าบ่ไปจับผิดเพิ่นแหมค่ะพี่น้อง ค่ะแล้วยายสิทธิ์อยากขอฝากนะคะพี่น้องค่ะสำหรับบอสบอยซอแอนนะคะเพิ่นก็เป็น อ่าศิลปินที่มีชื่อเสียงมากๆฮอตมากๆสำหรับปีนี้ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องอย่างที่ดีสำสำหรับ อ่าคู่รัก เพราะว่าชัดเจนชัดเจนทุกอย่าง ค่ะเพิ่นเป็นคนแสดงออก ถึงความ หยอกล้อกันจังซี่ค่ะพี่น้องก็เป็นธรรมชาติสำหรับยายสิทธิ์ว่า มองจังใดยายสิทธิ์ก็มัก เพราะว่า ยายสิทธิ์มักอ่ะ มักแล้วเบิ่งจังใดก็มักค่ะพี่น้องเจ้าเชื่อข่อยบ่ คันว่าบ่มักมันเพิ่นเฮ็ดดีปานใดก็บ่มักดอกค่ะ ค่ะนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็ต้องแยกแยะการใช้ชีวิตประจำวันกับอ่า อยู่กับความเป็นจริงบ่แม่นว่าสิให้เพิ่นออกมาหวานตลอดกอดกันหอมกันให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่หั่นเพิ่นก็บ่ได้สร้างเวียกเท่าล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นแฮ่งภาระหน้าที่เพิ่นหลาย แม่นบ่ค่ะภาระหน้าที่เพิ่นแฮ่งหลายเพิ่นก็ต้องอ่า เคลียร์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นหน้าที่ของมื้อนั้นมื้อมื้อนึงเพิ่นวางโปรแกรมไว้แล้วค่ะสำหรับผู้นำระดับเพิ่นนะคะพี่น้องมื้อนี้ตื่นขึ้นแปดโมงข่อยสิไปนี่อ่ะตื่นขึ้น อ่ะสิบโมงเฮาต้องถึงออฟฟิศเออแล้วก็ ก็ต้องแยกแยะกันเฮ็ดงานค่ะ อ่ามื้อแลงซอแอนอรดีแบนด์รับงานอยู่หั่นจังซี่แหมค่ะพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็ดีแน่นะคะเพราะว่าหมอลำใจเกินร้อยเพิ่นได้อ่าปิดวงปิด อ่าเอิ้นว่าปิดวงนะคะช่วงนี้หมอลำทุกคณะหมอลำใหญ่ๆทุกคณะก็อยู่ในช่วงปิดวงนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ได้ไปนำกันค่ะบอสบอยซอแอนก็ได้ไปแสดงนำกันค่ะ อ่าก็เป็นมีโมเมนต์หวานๆให้เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องถ้าสิไปเอาโมเมนต์หวานๆมาเว้านะคะ ค่ะสำหรับคนที่บ่ชอบแล้วก็ไปจอบเอาตั้งแต่อ่าแค่เพิ่นบ่ออกมาไลฟ์สดคู่กันซื่อๆก็ว่าเพิ่นบ่คือเก่า มันเป็นไปบ่ได้ อิงความจริงนิดนึงนะคะการใช้ชีวิตและชีวิตสิมีความสุขค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์กะ ขอฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันมากๆนะคะพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์แปดหลอดก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ